แม่นแม่น พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ อ้ายเทิดเอามาแต่ไสพลอยนี่ เจ้าบ่ไปหัก
หืม
เจ้าหักมาบ่หรืออะไรเอามา
สาวใบ
นี่นะ
ข้อยคิดว่า
มาแต่วัด
เราหามาปัดมากวาด เราเฮ็ดเป็นสาวใบฮะ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปต่อ
แดด ฝนอยากตกเลย
แดดแล้วปัดลงเลยกัน กวาดเลย
เบิดฝนหรือบ่
โอ้ เราเอาอันนี้
ยังก็สิบ่หลายดอก ฮะ
มันบวกเนี่ย
มะเขือไก่น้อย ผู้ใดเอาปวกมาเถอะ
ค่อยมา
โอ้ ยังมะเขือไก่น้อย ก็เจ้าแดดออกได้เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเลยเนาะ เป็นไดสิมาเกี่ยวข้าวซอยไอ้น้อยบ่
หืม
เมือซอยไอ้น้อยบ่ คือเห็นว่าสิเมือเกี่ยวข้าวนำ <laughs> เออ ดีมุกดีใจนำ เมือซอยเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ได้เรื่องบาด
เนาะ พี่น้องเอ้ย
โดนกวาดนี่
เบาดีกวาดได้เรื่องเลย
โอ้ย แปลนแล้วก็พอ อยู่ชาตินั่งเลยก็ได้ มันแปลน
นั่งแล้วแหละ บ่ต้องปูสาดดอก
ปูแล้ว ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวโอลิก็มาเฮือนของสาวใบกับอ้ายเทิดอีกแล้วพี่น้องเนาะ ที่โทพี่น้องเนาะ มามื้อนี้นะพี่น้อง เฮาบ่ได้แบบว่ามีเจตนาบ่ดีอิหยังดอกพี่น้องเนาะ มาสานต่อภารกิจ แล้วก็มาทำความเข้าใจกับลาวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ท่านใดว่าบ่เข้าใจทางทีมงาน หรือว่าบ่เข้าใจลาว หรือเครียดลาวนี่หลายกะบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าทางทีมงานให้อภัยลาวแล้วก็แล้วไปพี่น้องเอ๋ยเนาะ สิ่งใดที่ผิดพลาด คนเกิดมาน่ะมีข้อผิดพลาดทุกคนพี่น้องเนาะ คนย่างโย้ยๆ ว่าเป็นคนดีเนี่ย เบื้องหลังจักเป็นแนวใดก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้บ่าวเทิดสาวใบลาวคิดแนวใดลาวก็เว้าแนวนั้นก็อย่าลาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่อยากให้ลาวเว้าอีก เฮาก็ทำความเข้าใจกับลาวตัวนั้นเนาะพี่น้อง ให้โอกาสลาวได้แก้ตัว คนเฮาเวลาผิดพลาดแล้วเฮาก็ต้องให้โอกาสกันหั้นแหละพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่บ่ถิ่มบ่ปะบ่าวเทิดเนาะ จังใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ฮะ พี่น้องเนาะ เฮาบ่เข้ามาสองมื้ออีหยังเปลี่ยนแปลง นี่ นี่จะเป็น พู้นนะ เราขุดอยู่พู้น เราเอาสิ่งของไปปลูกพู้น อันเดยวเราเฮ็ดดามจกใหม่พอดีล่ะสิให้เราไปขุดอันเฮือนป้าออน มาพอน้องแพะ ນີ້ແຫຼະ ພວກເສົາພວກຫຍັງກໍຕັດມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີແຕ່ວ່າເຮົາມາຝັງເລີຍແຫຼະມື້ນີ້ເນາະ ພໍ່ແພດ. ແລ້ວຝັງເສົາເນາະ.
ເລື່ອງເສົາເລື່ອງຫຍັງນະ.
ນີ້ເດ້.
ແມ່ນ ເຮົາເອົາມານີ້ເດ້ ເສື້ອຜ້າໜ້າແພພີ່ນ້ອງ ຕົບໄວ້. ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາສອງສາມມື້ບໍ່?
ສອງມື້.
ສອງມື້ເນາະ.
ແມ່ນ. ບໍ່ເຫັນເອື້ອຍໃບມື້ນີ້.
ເກືອປວກເກືອໄກ່ບໍ່ນີ້ ຈີລົງຈີລໍ
ໄດ້ຄົບເລີຍ.
ກຽມແກງຕອນເວັນເດ້.
ນີ້ລະວິຖີຊີວິດເນາະ.
ແມ່ນ ວິຖີຊີວິດ ຢູ່ນຳກັນ ວິຖີຊີວິດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂອ້ ແຊບໄດ້ແກງຕົວນະ ຕົວຂາວໆນະ.
ຂາວເບິດຫັ້ນແຫຼ້ວ ຕົວໃດກໍໄດ້ ປອກກໍຂາວໝົດຄືກັນ.
ມັນຈືດໄວ ພີ່ນ້ອງແປດເອີຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້
ໄປໄດ້ ອ້າຍເທີດຢູ່ບໍ່ນະ?
ຕັດຫຍັງມາຜ່າໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ້ອນ ຄ້ອນດົວ. ດີມົກດີໃຈພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ຊາວບ້ານເຫັນແບບນີ້ ຄືວ່າເພິ່ນກໍຢູ່ຕາມແບບຜົວໆເມຍໆຢູ່ນຳກັນແບບອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ
ທຳມະຊາດບໍ່?
ແມ່ນ. ໂອ້ ຄືຊິແມ່ນອ້າຍເທີດ ເກີບອ້າຍເທີດ ອ້າຍເທີດ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນຢູ່ຢູ່ ປາດໂທ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວຫຍັງນາຍເທີດ? ເອົ້າ ສາກໂຄມບໍ່?
ອ້າຍເທີດ ສາກໂຄມບໍ່ອ້າຍເທີດ? ໂອ້ ພາຍຖົງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາມງາຂອງ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເປັນເບິດເນາະ ເອົາເດ້ ສາກໂຄມບໍ່ນະ?
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້.
ເປັນຈັ່ງໃດວະ?
ບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນເຂົ້າຢູ່ບໍ່ໄຟນະ?
ໄຟນະ
ໄຟໂຊລາເຊວນະ.
ໄຟແລ້ວມັນເບິດ ເບິດເລີຍນະນີ້.
ກໍເບິດແລ້ວ ເບິດເລີຍ ເບິດເລີຍແຫຼະ.
ຈົນບໍ່ຮູ້ເລື່ອງເລີຍ.
ໂອ້
ໄຟບໍ່ເຂົ້າບໍ່ຈັກ ສາຍມັນຂາດເນາະ.
ສາຍມັນຂາດ.
ເບິດຄໍເບິດຄໍດີບໍ່?
ມັນບໍ່ສາກເດ້ ມັນກໍເບິດເລີຍແລ້ວ ຖ້າມັນບໍ່ສາກ. ຖ້າໄຟບໍ່ເຂົ້າ ມັນບໍ່ສາກ ມັນເບິດເລີຍນະ. ໂອ້ ປະຕູໄຫຼແອດມາ.
ມັນບໍ່ຢາກເຂົ້ານີ້. ສາຍມັນຕ້ອງນີ້.
ແມ່ນບໍ່?
ມັນໃຫຍ່ມາກບໍ່?
ຕໍ່ຄືນ ຕໍ່ຄືນເປັນໄດ? ຕໍ່ຄືນ
ຕໍ່ຄືນບໍ່ເຂົ້າ
ຕໍ່ຄືນກໍບໍ່ເຂົ້າ. ເທແລ້ວ ລະເຊວພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ຢູ່ໄດ້ຄືນນີ້.
ຄືນນີ້ໄດ້ຢູ່. ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ເພດອກຊັ້ນນະ.
ໄດ້ເບິດຄັກ ມັນເບິດຄັກບໍ່?
ມັນຍັງເຂົ້າຢູ່ ນີ້ເຈົ້າຕໍ່ຄືນໂລດນີ້ ສາຍນີ້.
คันว่ามันขาดมันก็บ่ได้ขาดเนาะ
แม่น มันเข้าอยู่ดอกให้แดดมันแห้งๆหน่อยนึง
หืม
แดดมันกล้าแดดแห้งมันก็เข้าแล้ว
เบอร์
มันใช้แสงแดดพี่น้องเลยเนาะ
ดังไฟล้นเอาอีก
เถิดล็อกไว้แน่นี่ เอายังล็อกนี่นะไม่ไหนเถอะ
อืม อันมันเขาก็แมบแมบแมบเลยเนาะ
แม่น ได้ปะ ต้องหาแนวเกาะเนาะเถอะเนาะวันนี้เนาะ ต้องหาแนวเกาะ
บอกก็ แหลมไม้เด้พอแผะเฮ็ดไม้เจ้ยๆนะ
ได้แล้วเถอะ
ไม้เจ้ยๆแล้วไปชกชัยมันก็บ่หลาย
พี่น้อง ชาวใบไปใช้มือนี่นะ มาตั้งในบ่นี้
กิโล
ไปคุดจิโร่ เมื่อวานนี่ก็ไปคุดจิโร่บ่
นี่100โต
ได้100กว่าโต
ผู้หมานได้น่ะเนาะ
170
โต
ซับนี่บ่มัน
คือเก่งแท้ ในห้อง170มันบ่ง่ายๆได้คุดจิโร่
อืม
เนาะเบาลิ
แม่น
แปลงโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย พากันกินข้าวกินน้ำกันยังมื้อนี้
มัน กินกับมัน นี่ ตอกหมักแตง
หมักแตงตำหมักแตงบ่
นี่แหละซื้อเข้ามาวานนี่
เออ เออแหละบ่น้อยมาหาเนาะพี่น้องเอ้ย
จนค่ำจนมืดเราถึงเมื่อเนาะ
แม่น
เห็นคลิปทั้งมัน เอื้อแหล่เบาน้อยแหละมาก็ได้
แม่นแม่น พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ ไอ้เถิดเอามาจะใช้พลอยนี่เจ้าเข้าไปฮะ
หืม
เจ้าห้างมาบ่เรื่อยเลยเอามา
ชาวใบ
นี่นะ
อืม
ข้อยคิดว่า
มาแต่วัด
เราหามาปัดมากวดเราเฮ็ดเป็นสาวใบฮะ
ทักวัด
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปต่อ
เด็กฝนอย่าตกเลยดิ
แดดได้ปัดลงเลยบัดนี้กวดเลย
เบิดพ้นเลยบ่
โอ้เราเอาอันนี้มาเกลือไก่น้อยอันนี้
ยังก็สิบ่หลายดอก ฮะ
กระบวกนี่
มาเกลือไก่น้อยผู้ใดเอาปวกมาเถอะ
คอยนะมา
โอ้ยังมาเกลือไก่น้อย ก็เจ้าแดดออกได้เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเลยเนาะ เป็นได้สิมาเกี่ยวข้าวซอยไอ้น้อยบ่
หืม
เมื่อซอยไอ้น้อยบ่ คือเห็นว่าสิเมื่อเกี่ยวข้าวนำ
อืม
<laughs> เอ้ดีมุกดีใจนำเมื่อซอยเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ได้เรื่องบาด
เนาะพี่น้องเอ้ย
โดนกวาดเด้
เบาดีกวดได้เรื่องเลย
โอ้ยแฟนแล้วก็พอ อยู่ชาตินั่งเลยก็ได้มีแฟน
นั่งแล้วแหละบ่ต้องปูสาดดอก
ดูแล้ว อยากเตือนเนาะ
เห็นคลิปมื้อนั้น เนาะพี่น้องเอ้ย ทางไอ้เทิดเพิ่น เว้าก็เสียใจพี่น้องเอ้ยทางทีมงานก็ได้ มื้อนี้พ่อน้องแฝดสิมาถามไอ้เทิดพี่น้องเอ้ยเนาะ แบบความในใจอีหยังเว้าออกมาโลดแบบบ่ต้องอันเกรงใจบ่ต้องย้านต้องหยังกันพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮามาดู
แม่นเฮามาอยู่นี่
นำกันคุมื้อ จนเป็นพี่น้องกันแล้วเนาะ
แบบส่ำอ้ายส่ำน้องกัน ความฮักแพงผูกพันกันหั้นนะแบบว่าเห็นกันลึง แบบฮักแพงกันหั้นนะพี่น้องเอ้ย เนาะและมีตัวใดที่ว่าเฮ็ดให้ไอ้เทิดเสียใจหรือว่า บ่คักในใจหั้นนะอยากให้ไอ้เทิดเว้าโลดหั้นนะพี่น้องเอ้ย
หรือว่ามีความเครียดต่างหากบ่เนาะ
มีความเครียดความหยัง แม่นก็อยากให้เว้าออกมาอธิบายกันตรงๆหั้นนะพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้เว้าแบบ อันนั้นมันก็เสียใจแน่หั้นนะ
หรือว่าเว้าหลังกล้องก็ได้เนาะ
แม่นบอกกันหลังกล้องหลังไมค์ก็ได้หั้นนะถ้าว่าเป็นมีหยังเป็นแนวใดก็ได้ เพราะว่าการที่เราเว้าแบบนั้นก็หลายๆคู่หลายๆคนเพิ่นก็อาจสิ เสียใจนำเด้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางไอ้เทิดนี่ บ่ได้เครียดได้ร้ายอันแต่ข้อยบ่ไอ้เทิด บ่ได้ร้าย
บ่บ่บ่
โอ้สิเห็นแต่เจ้าเว้ามื้อนั้นในคลิปอ้ายน้อย อันนั้นสิดอก ถ้าว่าเจ้ามีหยังก็ เว้าออกมาแบบบ่ต้องอันนั้นไอ้เทิดเด้ บ่ต้องย้านบ่ต้องเกรงใจว่าผิดแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ เป็นนำแต่ข้อยแบบมา ถ่ายคลิปถ่ายหยังแล้วแบบ จู้นจิ้นกับชีวิตแบบว่าดำรงชีวิตครอบครัวของเจ้าแบบเกินไปบ่หรือว่าแนวใดหั้นนะ บ่เนาะ โอ้
รถไฟน่ะ
ฮะ
รถไฟน่ะ
จักแหล้วข้อยบ่จักรถในบ้านนี่แหละแก่ละกั่วบ่แก่ไม้
มันมาหาแม่น
เนาะพี่น้องเอ้ย รถไถเพิ่นแก่ไม้ อ๋อซิ่งเป็นซิ่ง
กับรถซิ่งแฮะ
แม่น
เอาหัวมาส่ง
หัวมาส่ง เพราะว่ามามื้อนั้นก็ คือว่าเห็นอัน ไอ้เทิดบอกให้สาวใบปิดประตูว่าซั่นนะ เป็นจั่งใดไอ้เทิดแม่นอีหลีบ่
หืม
มามื้อนั้นน่ะเห็นเจ้าบอกให้สาวใบปิดประตูนะ โอ้เป็นแนวใดคือว่าให้ปิดประตู
สิเป็นจั่งใด
ฮะ
สิเป็นจั่งใด บ่มีหยังดอก
บ่มีหยังดอกโอ้แต่ข้อยก็เสียใจแหล้วมื้อน่ะมาจอดรถว่าสิมา
อ้าย
อั่น ลาบซี้นลาบหยังสู่กันกินมาบัด เห็น เจ้าบอกสาวใบเพิ่นอัดประตูอัดประตูเฮ้ยประตูว่าซั้นโอ้คือสิแบบบ่ต้อนรับกันหั้นนะคือสิไล่กันเลยหั้นนะพี่น้องเอ้ยเห็นก็เสียใจหั้นนะ แล้วก็เออ
มันเครียดกันบ่เนาะ
เครียดกันบ่หั้นนะมีหยังในใจเครียดกันบ่หั้นนะ ถ้าว่ามีหยังในใจเครียดกันหรือว่าอยากเว้าอิหยังก็เว้าออกมาโลดได้เถิด
บ่มีหยังดอกเฮานะ
บ่มีหยัง
เฮาเว้าไปซื่อแหละเฮาบ่ทันได้คิดเนาะ
โอ้ที่แต่ข้อยเข้ามานี่หรือว่านี่ก็รักแพงหมด ทุกคนในเถิดเด้อที่เข้ามาหาเจ้านี่
แม่น คือเฮาไปตามใบตะกี้ก็ย้อนว่าอยากให้อยู่นำกันฮักแพงกันเนาะ
แม่น
ผัวเมียเพราะว่าเฮาคือใจเฮาเองเฮายังแพงเมียเฮาหั่นนะบ่ต้องแพง
แม่นแม่น ก็คือข้อยเคยเว้าอยู่ว่าให้รักแพงกันแบบอ้ายแบบน้องมาอยู่นำกันเห็นกันโดนได้หั้นนะ ถ้ามีหยังก็เว้ากันโลดหั้นนะบ่ต้องว่าหยัง บ่คักตัวใดบ่พอใจตัวใดก็ให้เว้าออกมาโลดหั้นนะ
เทื่อเฮาบ่สะดวกเว้านำกล้องก็เวลาปิดกล้องเฮาจึงร่มกันก็ได้เนาะ
แม่นปิดกล้องก็ลมกันก็ได้
มันบ่ช็อตจะบ่อยเถิด
บ่ช็อตดอก
บ่มีพื้นมีไผจังนะเนาะ
มัดเบิ่งบ่มีบ่
ฮะ
แบบว่า ย่านมันเป็นน้ำแผงบ่จ๊ะ บ่ดอกเนาะคันคืนนี่ไตอยู่เนาะ
ใต้มันบ่เกี่ยวกันเด้อบ่ลีคือนี่ใต้ใต้กับผีไผมันอยู่ในพี่ ถ้ามันบ่สากนี่มันสิบ่เข้าเลยเพราะว่าแต่เก่ามันเคยสากไว้
ก็แม่นอยู่ดอก เที่ยวปดเที่ยวนั่นเนาะ
ก็ถือว่าสบายใจแหละไอ้เทิดบ่ได้มีหยังเนาะไอ้เทิดเนาะ เบาหลีมีหยังสิถามไอ้เทิดอีกบ่
บ่รีบบ่ถามเนาะมีแต่ว่า ไว้จักหน่อยเฮาสิถามเล่าเรื่องอัน อยากจ้างเราไปเฮ็ดงานให้นะ เนาะ
อ๋อ
มีแต่ว่าไอ้เทิดอัน ให้ดำเนินการต่อเรื่อง
พร้อมอยู่บ่
มุงน้ำบาดาลเนาะมุงบ่ หรือจะว่าจะได้
อืม
มีแต่ว่าเฮ็ดช่วยกันก็ทุกคนนี่แหล้ว ทุกคนก็เฮ็ดช่วยกัน
เฮ็ดอยู่บ่ไอ้เทิดมุงอยู่บ่ มุงอยู่เราอะ
แบบว่าเฮาขึ้นโค้งไว้ก่อนมื้อนี้นะอยากขึ้นโค้งไว้ก่อนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
พอน้องแพทย์
แม่น บางทีขึ้นโครงหลังคาของเจ้าไว้แล้วอาจสิมี เวียกมีงานให้เจ้าไปเฮ็ดอีกไอ้เทิดเอ้ย เดี๋ยว
เฮ็ดหยัง
ก็สิมีแนวจ้างแนวหยังเจ้าไปเฮ็ดอีกหั้นนะ
มันจัง
เนาะเบานี้ต้องเคลียร์ของเฮาแล้วก่อนหั้นนะ
<laughs>
พี่น้องเอ้ยเนาะเอาถือว่าสบายอกสบายใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ไอ้เทิดหลุดปากไปในมื้อนั้น จังใดก็ ขอให้เป็น เทื่อสุดท้ายเด้อเทิดเด้อ
นี่ก็เป็นบทเรียนเนาะ
แล้วก็เป็นบทเรียน
นี่แหละพี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ไอ้เถิดแล้วก็
ก็ บ่อยากให้เว้าอีกนะนี่มันบ่ดีนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
รู้สึกผิดอยู่ แต่ว่าไอ้เถิดเราเป็นคนเว้าบ่เก่งพี่น้องเนาะ
เราเป็นคนค่อยปากค่อยเว้าถ้าได้เว้านี่ก็
อุ้ย เป็นคนเว้าบ่เก่งก็เลย เราสื่อสารบ่ค่อยเก่งอยู่แล้วพี่น้อง
เปลี่ยนเอาเนาะเถิดเนาะ
เข้าโรงหำโรงเรียนก็บ่ได้เข้าเนาะ
เราบ่ค่อยเว้า
ทันได้คิดเนาะ
สิให้เว้า
บ่ได้คิด
อ่อนน้อมคือคนอื่นมันก็ยากได้พี่น้องเอ้ย
ครั้งแรก ขอให้เป็นเทื่อสุดท้ายเด้อเถิดเด้อ
ผู้เพิ่นได้เรียน
พี่น้องเอ้ย ทีมงานก็ บ่ได้ว่าอิหยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเสียความรู้สึกนะเสียใจโอ้
นั่นล่ะพี่น้อง
มาคือกินหลาย
เอ้ยใบมาสิบอกเราจูดนี่เนาะ ที่จะ
ขอตัวลาไปก่อนที่ไหนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
เอาพี่น้องบัดนี้เนาะ
มันทันได้เข้า
อันนี้ก็ไอ้เทิดแล้วก็รู้สึกผิดอยู่พี่น้องแต่ว่าเราสื่อสารบ่อันนั้นเด้ เรา เป็นคนบ่มักปากปานใดว่าซั่นซะเนาะบางท่านก็บ่เข้าใจเราแต่ว่าทางทีมงานนี่เข้าใจเราได้ว่าเราแต่ใดมาแล้วเราบ่ปากเราบ่ค่อยปากนะเราเป็นคนเงียบๆแนวใดแนวหนึ่ง อีกอย่างก็ เราบ่ได้ค่อยแบบอยู่ในสังคมที่ว่าคนหลายเนาะ แต่ก่อนเราก็อยู่เมาะๆแม่ๆไปฮะ บ่คือได้พี่น้องเนาะคนอื่นที่ว่าเขาเจ้าอยู่นำ พ่อนำแม่แบบ จริงๆจังๆนะ แบบนั้นนะมันต่างหากเนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้เทิดคือเก่าพี่น้องเนาะแล้วก็เอื้อยใบพร้อมเอื้อยใบมาวันนี้สิให้เราจุดขยอกขยะเนาะพี่น้องเนาะสิ่งใดที่มันบ่จบบ่งามก็ให้ปรับเปลี่ยนหากันเนาะพี่น้องเนาะผัวกับเมีย และก็ สิ่งใดที่ผิดพลาดก็อยากให้เปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องทางทีมงานก็พร้อมให้อภัย FC เพิ่นก็พร้อมให้อภัยทุกอย่างเนาะสำหรับคลิปนี้ที่ได้ขอตัวกันเด้อพี่น้องเนาะ สบายดี